อืม โอ้หลุดเลย <laughs> หลุดง่ายดีค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะคะ โอ้ดกมากๆโอ้แม่ก้อยภูมิใจนำเสนอเลย ดู <laughs> ของเราทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆดกมากโอ้ โอ้โห มดนะคะ เยอะแยะเยอะแยะกันอย่างนี้นะคะเพื่อนอย่าปล่อยไว้ โอ้โห ช่วงนี้นะคะเพื่อนจ๋าฝนตกติดต่อกันหลายวันค่ะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักของเราหลายท่านนะคะแม่ก้อยคะขอสูตรกำจัดหอยทากหน่อยค่ะ หอยทากตัวใหญ่ๆหอยเวียนนะคะ เยอะแยะเต็มกระถางของหนูหมดเลยค่ะ คุณแม่ก้อย <laughs> นี่เพื่อนๆดู โอ้โห นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นๆๆนี่สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆโรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ไล่หอยทากกันแบบง่ายๆนะคะ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้ห้าบาทนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะบำรุงพืชผักนะคะ เร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ด้วยสูตรนี้กันเลยนะคะ สูตรนี้ห้าบาทไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันได้ทั้งสวนนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ เป็นไข่เลยนะคะ ไข่ฟองนี้ค่ะราคาห้าบาทค่ะเพื่อนๆเกลือเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นกาแฟนะคะ ในกาแฟมีไนโตรเจนสูงค่ะ เร่งเขียวเร่งดอกได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะ ชอบปลูกไม้ดอกนะคะ ต้องการที่จะเร่งดอกให้ดอกสีสวยนะคะ ใช้กาแฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆไม่มีกาแฟดำแบบแม่ก้อยนะคะ สามารถใช้กาแฟ three in one ได้นะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ มีกากกาแฟแบบนี้นะคะ ใช้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ ฝนตกกระหน่ำมากๆค่ะแม่ก้อย หอยนะคะระบาดในสวนของหนูเยอะมากๆค่ะ เรียกว่าเผลอแป๊บเดียวนะคะ กินหมดต้นยกแปลงยกสวนกันเลยค่ะ หอยเนี่ยไม่ใช่เพียงหอยเยอะนะคะ ช่วงนี้มดแดงนะคะ มดคันไฟนะคะ ก็เยอะเช่นกันค่ะเพื่อนๆทำสูตรนี้ไม่ใช่กันเลยมีน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้น้ำซาวข้าวผสมแทนได้นะคะ เราใส่สิ่งนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไข่หนึ่งฟองค่ะ สารจับใบแบบง่ายๆนะคะ และยังเป็นทั้งปุ๋ยและโปรตีนค่ะบำรุงพืชผักได้ด้วยค่ะ ไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยค่ะ เปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกาแฟเลยนะคะ เป็นกาแฟดำค่ะ เพื่อนท่านไหนมีกากกาแฟใช้กากกาแฟได้เลยนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ มีกาแฟ three in one ติดบ้าน ใช้กาแฟ three in one ได้เลยค่ะ กาแฟเขาจะมีกลิ่นนะคะ ที่มดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะเขาไม่ชอบ คือจะไปทำลายระบบประสาทของพวกมดหนอนแมลงและเพลี้ยค่ะเพื่อนๆกาแฟนะคะ กาแฟดำค่ะช้อนอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ช้อนนี้ค่ะ มดหนอนแมลงนี้ก็เจอค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะคะ เกลือนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อย ช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆเกลือค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ หอยที่ว่าดื้อๆนะคะ เจอสูตรนี้เข้าไปค่ะเพื่อนๆหายเกลี้ยงยกสวนเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งช้อนค่ะ ก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมนะคะเพื่อนๆจ๋าหอมดีอ่ะ <laughs> คนชอบนะคะ กาแฟนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยไม่ชอบค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะเพื่อนมีน้ำสะอาดนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตรนะคะแม่ก้อยมีน้ำสะอาดแล้วแม่ก้อยก็มีน้ำซาวข้าวด้วยค่ะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวก็คือน้ำล้างข้าวน้ำหุงข้าวตอนเช้าค่ะเพื่อนใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงกันแบบง่ายๆอย่าปล่อยไว้ค่ะมดหนอนแมลงเพลี้ยแล้วก็หอยทากค่ะเพื่อนๆจ๋า คือเขาจะมากัดกินต้นไม้พืชผักของเราแบบเสียหายใหญ่หลวงเลยแหละแพ็คใส่ขวดเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราเก็บได้นะคะสามเดือนถึงหกเดือนเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับการใช้นะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาดหนึ่งลิตรนะคะ เราใส่น้ำสะอาดครึ่งหนึ่งนะคะสูตรน้ำหมักกาแฟสูตรพิเศษของเราค่ะครึ่งหนึ่งค่ะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรง่ายๆจากของในครัวค่ะ แต่เห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงราคาห้าบาทเพื่อนๆนี่แพ็คใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว จัดการมดเพลี้ยหอยทากด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆที่เราโรยเกลือไปค่ะเพื่อนๆลดจำนวนเจ้ามดแดงไปได้เยอะนะคะเพื่อนแต่ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่ามดนี่เขาถือว่าเป็นแมลงที่ดื้อระดับขั้นเทพเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนจ๋าอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะ ที่มารบกวนต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนะคะมดอยู่ในสวนมดอยู่ในบ้านค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยผลไหมคะแม่ก้อยคะนี่เพื่อนๆดู โอ้นิ่งเลยค่ะโอ้นี่ดื้อมากนะเพื่อนๆมดคันไฟนี่แบบเธอนี่แสบพอตัวโอ้โห โอ้มดดำค่ะขึ้นกระถางขึ้นต้นไม้ค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเห็นเป็นตัวสีน้ำตาลเกาะอยู่ที่ต้นไม้ไหมคะเนี่ยเป็นเพี้ยหอยนะคะ มากับดินค่ะเพื่อนๆดู เนี่ยเป็นเพลี้ยค่ะเพื่อนๆก็มาดูดกินน้ำเลี้ยงพืชผักของเพื่อนๆได้เช่นกันนะต้นก็จะเหลืองจะโทรมไม่ออกดอกติดผลค่ะเพื่อนๆนี่เพลี้ยหอยค่ะเพื่อนๆไล่เพลี้ยไล่หนอนไล่แมลงนะคะไล่หอยทากไล่เพลี้ยหอยก็ได้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ดูไปโอ้โอ้หลุดหลุดหลุด โอ้เขาจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนหอยเลยค่ะเพื่อนๆนี่เราถึงเรียกเพลี้ยหอยค่ะเพื่อนๆโอ้ โอ้เหมือนเหมือนหอยเลยอะเพื่อนๆจับนี่แบบเหมือนบาดมือเลยเพื่อนๆเพลี้ยหอยจริงๆของหนูค่ะแม่ก้อยค่ะที่สวนของหนูค่ะหอยเยอะมากหอยเล็กหอยใหญ่นะคะโอ้ ระบาดเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะนี่แม่ก้อยมีกากกาแฟก้อยใช้กากกาแฟโรยเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย โอ้ยปิดเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ชอบค่ะเพื่อนๆคือเขาเมาเลยล่ะ กาแฟเห็นผลมากค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่มีกากกาแฟนะคะ สามารถใช้กาแฟดำได้กาแฟทีอินวันได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆไล่หอยทากนะคะไล่กิ้งกือไล่แมลงสาบดินก็ได้ค่ะเพื่อนๆโอ้โห มดค่ะเยอะมากๆค่ะที่ยอดมะนาวยอดมะกรูดของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นต่อหน้าต่อตาอย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆโอ้ เห็นผลมากดู นิ่งเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนท่านไหนนะคะชอบกุหลาบนะคะรักกุหลาบนะคะใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะสูตรที่มีกาแฟผสมค่ะเพื่อนๆจะเร่งการออกดอกของกุหลาบได้เป็นอย่างดีจ้าฉีดพ่นที่ใบอย่างนี้เลยนะคะไล่เพลี้ยไฟไรแดงค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีค่ะต้นพริกที่บ้านค่ะแม่ก้อยขาไม่ติดดอกไม่ออกผลเลยแม่ก้อยขามีแต่ใบค่ะใบเยอะใบใหญ่ค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆน้ำหมักกาแฟสูตรพิเศษของเราเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเลยนะคะช่วยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเน้นค่ะทั้งดีเลยค่ะเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะสูตรนี้ดีจริงค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเนาะหนึ่งร้อยมลค่ะต่อน้ำนะคะสิบลิตรค่ะเพื่อนๆค่ะคือครึ่งแก้วใบนี้ค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าลืมสิ่งนี้ค่ะน้ำยาล้างจานค่ะเราใส่ลงไปด้วยนะคะหนึ่งช้อนต่อน้ำนะคะสิบลิตรค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเห็นผลมากๆนะคะช่วงเย็นๆค่ะเพื่อนๆไปฉีดพ่นนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยได้เลยค่ะโดยเฉพาะช่วงเย็นๆค่ำๆเนาะนี่มดหนอนนะคะที่เขาซุกซ่อนอยู่ในดินนะคะอย่างเป็นประเภทด้วงนะคะเขาจะอยู่ในดินค่ะเพื่อนๆใช้เลยค่ะเพื่อนๆมีแก้วใช้แก้วได้เลยค่ะเพื่อนๆจัดการเลยค่ะนี่เลยถามแม่ก้อยเข้ามากันเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยคะกุหลาบของหนูคะนี่ทำไมใบเป็นรูคะหนูไม่เคยเห็นแมลงเลยค่ะนี่เกิดจากด้วงนะคะเขาเรียกว่าเป็นด้วงกุหลาบค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาซุกอยู่ในดินค่ะตอนกลางวันนะคะเราจะไม่เห็นนะคือเขาจะออกมาตอนกลางคืนค่ะเพื่อนๆก็ราดรดสูตรนี้นะคะทางดินเลยค่ะเพื่อนๆเขามีด้วงซุกอยู่ในดินค่ะเพื่อนๆราดรดเลยกำจัดด้วงจ้าที่ซุกซ่อนอยู่ในดินค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลย โอ้โหมะเขือแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆโอ้กำลังงามๆโอ้เจออะไรคะเนี่ย โอ้แม่ก้อยเจอเพี้ยแป้งค่ะเพื่อนๆแล้วก็มดโอ้โห เยอะเยอะโอ้เยอะมากเพื่อนๆโอ้สงสารมะเขือเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย มาจากดินค่ะมดดำเขาขนเพี้ยขึ้นมาค่ะเพื่อนๆมดดำมดแดงอ่ะเพียบเลยเพื่อนๆน่าสงสารค่ะเพื่อนเพื่อนพยายามตัดใบด้านล่างเขาออกให้หมดนะคะคือตัดใบออกอ่ะจะช่วยได้ค่ะคืออากาศโปร่งๆโล่งๆอ่ะแสงแดดส่องถึงนะคะพวกเพี้ยแป้งมดดำมดแดงก็จะไม่อยู่สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นผลไหมคะแม่ก้อยขาเพื่อนๆดู โอ้โหนิ่งเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ สักประมาณห้านาทีสิบนาทีนะคะเพื่อนๆมาล้างน้ำสะอาดนะคะตามได้เลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้หลุดเลย <laughs> หลุดง่ายดีค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย โอ้มีหลายจุดมีหลายจุด ดึงออกให้หมดค่ะเพื่อนๆนี่น้องกิ๋วนะคะมาช่วยคุณแม่ค่ะฉีดพ่นไล่แมลงค่ะน้องกิ๋วมะนาวเราดกไหมคะลูก
ดกมาก
โอ้โหดกมากค่ะเพื่อนๆดูโอ้โห อันนี้มะนาวไม่ก้อยเหรอเนี่ยทำไม
โผล่มาจาก
โอ้
บ้าน
เออดกได้ใจจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้มะนาวดกมากๆเลยใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ดกจริงนะคะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงด้วยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เนาะเป็นฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษที่ผสมกาแฟด้วยค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆดูนี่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 โอ้โห พวงเยอะๆกันอย่างนี้เลย อ่าน้องกิ๋วฉีดพ่นเลยค่ะลูกเน้นๆเลยฉีดพ่นไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะมะนาวนี่เขาจะมีเพลี้ยหอยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าช่วงอากาศชื้นๆเนี่ย ฉีดพ่นเลย ป้องกันนะคะอาการนะคะมะนาวปริแตกได้ด้วยนะคะเพื่อนจ๋าคือจะเสริมความแข็งแรงให้กับผิวมะนาวผิวผลไม้ของเราค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะคะ โอ้ดกมากๆโอ้แม่ก้อยภูมิใจนำเสนอเลยดู <laughs> ของเราทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆดกมากโอ้ โอ้สะระแหน่ค่ะใบเป็นรูค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอหนอนแล้วค่ะหนอนหนังเหนียวสีน้ำตาลค่ะสะระแหน่เนี่ยฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห มะละกอค่ะทำไมใบหงิกใบงออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆพลิกดูที่ใต้ใบเลย เขาเจอเพี้ยอ่อนค่ะเพื่อนๆโอ้ เนี่ย หงิกหดงอกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ถ้าเห็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเด็ดได้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นเยอะนะคะเด็ดอย่างนี้เลยนะคะเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสร้างการแตกยอดแตกใบใหม่กันเพื่อนโอ้พริกต้นนี้ก็น่าสงสารมากๆค่ะเจอเพี้ยไฟลายแดงลงค่ะเพื่อนเห็นหงิกงออย่างนี้นะคะเพื่อนๆเด็ดยอดเลยไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวเขาแตกยอดแตกใบใหม่ค่ะเพื่อนเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยนี่ค่ะเพื่อนจ๋าช่วงที่พืชของเรานะคะกำลังแตกยอดแตกใบใหม่ค่ะนี่ต้นอะไรคะแม่ก้อยนี่แตงไทยค่ะเพื่อนๆยอดอ่อนๆอย่างนี้ค่ะมดหนอนแมลงเพลี้ยชอบมากๆเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ เราฉีดพ่นสูตรนี้นะคะทุกสามวันนะคะเพื่อนจ๋านี่ว่าแล้วแม่ก้อยเจอแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆฉีดพ่นในทั่วเลยค่ะเพื่อนๆหนอนแมลงเพลี้ยค่ะมากัดกินยอดต้นไม้พืชผักของเราค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยแก้อาการพริกใบจุดใบด่างนะคะใบเหลืองค่ะเพราะว่าสูตรนี้มีกาแฟนะคะกาแฟจะมีไนโตรเจนสูงค่ะเร่งการติดดอกออกผลนะคะเร่งเขียวรวดเร็วทันใจค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเลย เราฉีดพ่นเป็นปุ๋ยนะคะเพื่อนฉีดตั้งแต่นะคะช่วงเช้าๆนะคะตั้งแต่หกโมงเช้านะคะจนถึงสองโมงเช้าเลยนะคะช่วงเช้าค่ะพืชเขาจะสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเขียวนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งการติดดอกออกผลนะคะเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหมะละกอโตแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าสูตรนี้นะคะ กระตุ้นการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆนี่ดอกมะละกอค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยนะคะเน้นโชยๆนะคะ ที่ดอกค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆค่ะ ผลสวยผลดกนะคะเพื่อนๆสูตรนี้เลยเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆเน้นๆที่ดอกอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมอะไรคะน้องกิ้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ก้อยด้วยนะคะ
บ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ